การใส่หน้ากากเป็นสิ่งจำเป็นมากๆเลยครับสำหรับคนทำงานโรงแรม เรื่องนี้เวลาที่ผมพูดแบบนี้ว่าการใส่หน้ากากเป็นเรื่องที่ดีนะครับก็จะมีหลายคนบอกผมว่าทำไมต้องใส่หน้ากากการใส่หน้ากากเป็นเรื่องไม่ดีนะการใส่หน้ากากเป็นเรื่องของการไม่จริงใจในการเข้าหากันสำหรับผมไม่จริงเลยครับเราอาจจะมี perception นะครับว่าการใส่หน้ากากเป็นเรื่องไม่ดีนะครับการใส่หน้ากากเข้าหากันคือความไม่จริงใจมันคือสิ่งที่เราถูกสอนกันมาหรือเปล่าครับว่าการใส่หน้ากากเข้าหากันเป็นความไม่จริงใจอาจจะเป็นสิ่งที่เราถูกสอนกันมานานจนเรารู้สึกว่าคำนี้มันมีความหมายในแง่ไม่ดีซะส่วนใหญ่เลยอะสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าการใส่หน้ากากเข้าหากันหรือว่าเราทำงานหรือว่าเจอใครแล้วใส่หน้ากากนะครับมันเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าการทำงานกับคนโดยเฉพาะการทำงานโรงแรมครับเราต้องเจอคนถูกไหมครับเราทำงานกับคนเพราะฉะนั้นถ้าเราเอานำเสนอตัวเองให้เขาเราคุยกับเขาด้วยความเป็นตัวเองทั้งหมดเลยอ่ะคิดว่า มันจะได้ผลขนาดนั้นหรือเปล่าเรามีความเป็นตัวของตัวเองอยู่แต่ว่าเราทำงานโรงแรมนะครับเราเป็นการทำงานที่ต้องดูแลคนต้องดูแลความรู้สึกคนมันคือ emotional business ทำงานเพื่อให้คนเขารู้สึกอารมณ์ดีทำงานเพื่อดีลกับอารมณ์ของคนนะครับเราใช้ตัวตนของเราเนี่ยเข้าไปไม่ได้ นะครับบางคนก็อาจจะได้ก็ได้แต่กับแขกบางคนมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกเข้าให้ถูกว่าเราต้องคุยกับเขายังไงต้องเข้ากับเขายังไงนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าผมจะมีหน้ากากเสมอตื่นมาผมใส่หน้ากากแล้วตื่นมาเจอภรรยาข้างผมใส่หน้ากากแล้วนะครับเวลาไปทำงานเจอเพื่อนร่วมงานผมก็ใส่หน้ากากเจอแขกผมก็ใส่หน้ากากการใส่หน้ากากไม่ใช่เรื่องไม่ดีแต่การใส่หน้ากากคือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราสามารถเข้ากับ เรียกว่าอะไรให้เข้ากับสถานการณ์นั้นๆได้นะครับเราลองมองการใส่หน้ากากให้เป็นในแง่ที่ดีบ้างก็ดีนะครับไม่จำเป็นต้องไปมองว่าการใส่หน้ากากคือสิ่งที่ไม่ดีเสมอไปผมเชื่อว่าการใส่หน้ากากในงานทำงานมันเป็นเรื่องที่ดีแต่นะครับแต่ถ้าจะใส่หน้ากากก็คือใส่หน้ากากเข้าหากันในมุมที่ดีนะครับอย่าใส่หน้ากากเข้าหากันในมุมไม่ดีและทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนลองทำดูนะครับผมเชื่อว่ามันช่วยได้ในการทำงานให้ดีขึ้นจริงๆครับ